วันนี้เราพามากินเตี๋ยวกะตำร้านนี้เมนูเยอะมาก สาขาที่เรามารู้สึกว่าชื่อเนี่ยมันมีหลายสาขานะ แต่สาขาที่เรามามันจะเป็นสาขาที่ตรงข้ามปั๊มปตทสายไหมหทัยราษฎร์นะคะ ร้านนี้ก็ใหญ่อยู่ แล้วก็เขาจะมีโปรโมชั่นแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยที่เปลี่ยนไป อย่างวันเนี้ยก็จะมีโปรโมชั่นไอ้กระพงปลากระพงทอดราดน้ำปลาเหลือตัวละ199 บาท แล้วก็ตอนกลางวันเนี่ยเขาก็จะมีเมนูพวกเหมือนอาหารจานด่วนนะเนาะ พวกกะเพราพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้ามาทานมื้อกลางวันน่ะเอาใจคนออฟฟิศนะเขามีแถมน้ำหนึ่งขวดด้วย นอกนั้นก็เมนูมาดูเอาเลย เยอะมากจริงๆ ปลากระพงตัวใหญ่มาก ตอนนี้เขามีโปรปลากระพง 279เหลือ199นะคะ นี่ปลากระพงทอดน้ำปลา นี่ทีเด็ดร้านนี้นะ คือเขาทำน้ำปลาร้าขายด้วยนะ เตี๋ยวกะตำ แสดงว่าคือปลาร้าเขาต้องนัวมาก สายปลาร้าต้องมาลองนะ เพราะว่าเราไม่ใช่สายปลาร้าเราก็เลยอาจจะไม่รู้วันนี้เราจะไม่ลองให้ แต่เราจะลองรสชาติอาหารอื่นๆให้อ่ะพี่ลองชิมสิ นี่ อันนี้ส้มตำทอด ลองชิมลองชิม กรอบนอกนุ่มใน อร่อย น้องเซอร์ชิมปะ ใครอยู่โซนปตทสายไหมหทัยราษฎร์นะคะ ใครอยู่เส้นสายไหมหทัยราษฎร์ก็แวะมาชิมได้นะ ร้านนี้ถือว่าอร่อยเลย